วิธีโค้ชเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าคือการสื่อสารจะสังเกตฟังถามเงียบนะครับ เวลาเราพูดถึงโค้ชเนี่ย คนส่วนใหญ่จะนึกถึงพฤติกรรมอยู่ 2-3 อย่างคือ 1 บอก สอนใช่ไหมบอกสอน ถาม นะครับโค้ชด้วยการบอกโค้ชด้วยการสอนโค้ชด้วยการถาม ถามพวกเราว่าอันไหนยากที่สุด การถามถูกไหมครับ อันไหนง่ายที่สุด บอกลูกน้องวิ่งเข้ามาพี่งานนี้จะต้องทำงาน ต้องทำยังไงบ้าง นี่ไง1 2 3ใช่ไหมบอก อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับโค้ชนะครับ คำถามถัดไปบอกสอนถามเนี่ย วิธีไหน มีประสิทธิผลน้อยที่สุด บอกและสอนนะครับ เพราะว่าถ้ามีประสิทธิผลมากที่สุดเนี่ยเราคงไม่ต้องส่งคนไปอบรมแล้วอบรมอีกถูกไหมฮะ ทำไมเรื่อง QC อบรมแล้วอบรมอีกก็ไม่เห็นทำกันได้5สอมันก็สั้นๆแค่นี้ทำไมคนทำไม่ได้สอนแล้วบอกแล้ว นะครับ ฉะนั้นความยากในการโค้ชเนี่ยทักษะที่ยากที่สุดคือเรื่องของการใช้คำถามในการโค้ชนะครับหรือ Coaching by Question นะครับ ขอเรียกสั้นๆว่า Coaching by Question หรือ CBQ ตัวย่อนะครับ การใช้คำถามในการโค้ช เดี๋ยวจะให้นิยามว่ามันคืออะไร แล้วทำไมถึงต้องใช้คำถามในการโค้ชแล้วก็ลองดูตัวอย่างนะ แต่อยากให้เราระลึกอยู่เสมอว่าเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยยากที่สุดที่จะกลับไป apply ไม่ใช่ยากในแง่ความเข้าใจนะแต่ยากเพราะว่าเราไม่คุ้นกับการใช้คำถามให้คนอื่นคิดให้คนอื่นเรียน นะ ยากที่สุดนะครับ มาดูนิยามกันก่อน เวลาเราพูดถึงการใช้คำถามในการโค้ชที่จะพูดถึงเนี่ย มันคืออะไร การใช้คำถามในการโค้ชนิยามก็คืออันนี้มีในหนังสืออยู่แล้วนะครับก็คือว่า กระบวนการที่เราในฐานะหัวหน้างานหรือโค้ชเนี่ยนะครับใช้เมื่อลูกน้องวิ่งเข้ามานะ ขอ ความเห็น อำนวยความคิดของเขา ลูกน้องวิ่งมาถามพี่เกิดปัญหาขึ้นจะทำยังไงดีนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วหัวหน้าเนี่ยแทนที่จะบอกนะครับ กลับตั้งคำถาม ให้เขาคิด นะในกรณีนี้นะย้อนกลับมาคือว่าลูกน้องวิ่งมาบอกว่าผมมีปัญหาครับขอปรึกษาหน่อยนะแทนที่หัวหน้าจะบอกเนี่ยใช้คำถามอำนวยความคิด facilitate ความคิดเขา นะครับ ใช้ในกรณีที่ work สำหรับมือใหม่ส่วนใหญ่คือเวลาลูกน้องมาถามความเห็น ดุลพินิจ นะ ความคิด concept นะครับ ความเห็นความคิดคำชี้แนะเนี่ยเวลาถามพี่เคสนี้ผมควรจะทำยังไงดีมันไม่แน่ใจระหว่างซ้ายกับขวา คู่มือมันบอกไว้ไม่ชัดเรื่องนี้นี่คือกรณีที่เขาไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงพอมีไอเดียมีซ้ายมีขวา พี่มีความเห็นยังไงลูกค้ารายนี้ complain มาเราจะทำยังไงดี เนี่ยจะทำยังไงดีนะเปิดคู่มือดูอาจจะไม่มีต้องใช้ดุลพินิจนะนี่คือนิยามของคำว่าโค้ชโดยใช้คำถามใน basic ก่อน นะครับ คราวนี้ ทำไม การใช้คำถามในการโค้ชเนี่ย ถึงจำเป็น นะครับ ทำไมถึงจำเป็น คำตอบเนี่ยมีอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า Quiet Leadership นะครับ ผู้นำที่ใช้ความเงียบ Quiet Leadership มีสรุปย่อเป็นภาษาไทยอยู่ในเว็บไซต์ของผมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ หนังสือเล่มนี้หนาเป็นภาษาอังกฤษยังไม่มีภาษาไทยแต่สรุปย่อไว้ให้ท่านก็ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะฮะ แต่ย้อนกลับมาว่าเดวิดร็อกผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่ ทำหน้าที่โค้ชผู้บริหารแบบผมนี่แหละครับแต่ว่าเธอ ให้ความสนใจกับ อวัยวะสำคัญส่วนหนึ่ง ของ knowledge worker คนงานใช้ความรู้นะ คนงานใช้ความรู้ท่านคิดว่าใช้ อวัยวะส่วนไหนของร่างกายมากที่สุด สมองถูกไหมครับนะ knowledge worker เนี่ยใช้ กลัวไม่เข้าใจนะ หยิบ มาให้เราดูนะครับ นะ จะหยิบของตัวเองก็ <laughs> เกรงใจนะก็เลยหยิบรูปจำลองของสมองมานะครับ แต่อยากให้พวกเราเห็นภาพว่าเดวิดล็อกเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่า เวลาเราบริหารคนงานที่ใช้ความรู้หรือ knowledge worker เนี่ย เรามักจะ ไม่เข้าใจ อวัยวะสำคัญคือสมอง นะครับ ในหนังสือเรื่อง Quiet Leadership เนี่ยเขาไปศึกษาสมองมา จากงานวิจัยทางด้านสมองเนี่ย 20-30 ชิ้นนะครับแล้วก็ประมวลออกมาว่าทำไมเนาะถึงการใช้คำถามในการโค้ชกับสมองมันเกี่ยวกันอย่างไร นะแล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนมุมมองของคนส่วนใหญ่เพราะว่า ไม่เข้าใจเบสิกคือเรื่องของสมองนะครับ เรื่องของสมองเนี่ยจาก research ที่เดวิดร็อกเขายกมาโค้ชในหนังสือเนี่ยนะครับ เขาบอกว่างานวิจัยจำนวนมาก หลังสุดเรื่อยๆเนี่ยพบว่า สมองของคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน ไม่เหมือนกันพูดง่ายๆนะครับ เราแต่ละคนเนี่ยมีรูปลักษณ์ของสมองทั้งสรีระ การถักทอของ เซลล์สมองเนี่ยแตกต่างกัน นะครับ หมายความว่าเมื่อสมองที่ทำหน้าที่คิดแตกต่างกันโอกาสที่เราจะคิด ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับไม่เหมือนกัน แล้วใน research ในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าสมองของเราเวลาเรียนรู้อะไรแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะเรียนรู้ด้วยการเชื่อม ข้อมูลความรู้ในเซลล์สมองนะครับเขาใช้คำว่า wiring หรือวางสายเหมือนวางสายคอมพิวเตอร์นะครับสมองของเราเวลาเราเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆเราก็จะเกิด aha moment อ๋อใช่แล้ว ยกตัวอย่างเมื่อเช้าปอตัวที่3คือปออะไรนะฮะ ปล่อยวางใช่ไหมครับแล้วมีพอเขาเฉลยว่าปล่อยวางหลายคนก็เป็นไงฮะ อ๋อได้ยินเสียงอ๋อนี่คืออ๋อปอตัวนี้หมายความว่าปล่อยวางเกิดการเรียนรู้แหละนี่คือการเชื่อมต่อนะครับ ทุกครั้งที่สมองเรียนรู้เนี่ยจะเกิดการเชื่อมต่อของเซลล์สมอง แต่ว่าเพราะว่าพื้นฐานทางสรีระที่แตกต่างกัน การเชื่อมต่อของเซลล์สมองเราแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน นะครับ เวลาเราคิดแก้ปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยสมองก็จะเกิดการเชื่อมต่อนะครับ ใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็ connect กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจุดต่างๆจำนวนเป็นล้านๆเซลล์ในสมองของเราเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาแก้ไขหาทางออกเราก็ อ่าฮะรู้แล้วนะครับอันนี้ก็เกิด map แผนที่ในการแก้ปัญหานี้ เวลาที่เราเจอการแก้ปัญหาเนี่ยสมองเราก็เหมือนสร้างแผนที่ใหม่ๆขึ้นมา ลูกค้าต่อว่าพูดอย่างนี้ลูกค้า ลด คำต่อว่าเรารู้แล้วคำพูดแบบนี้ช่วยได้นี่ นะครับอันนี้ก็เป็นแมปของเรา แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ แมปของผมกับแมปของเราแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เพราะสรีระที่เราแตกต่างกันกระบวนการการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยสมองเราก็ถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันเจอประสบการณ์ไม่เหมือนกันแก้ปัญหาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าผมมีแผนที่ในการแก้ปัญหาของผมแล้วเอาแผนที่นี้ให้พวกเรา ก็จะไม่ work เพราะว่าระบบเดินสายไม่เหมือนกันนะครับ อุปมาอุปไมยง่ายๆ ถ้าท่านขับรถอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วผมให้แผนที่ภูเก็ต จะเป็นไงครับ ขับยังไงเราก็ไม่สามารถหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เราต้องการในเชียงใหม่ได้เพราะแผนที่เนี่ยมันผิดคือเป็นแผนที่ภูเก็ต ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าเวลาเราแก้ปัญหาเวลาลูกน้องเราแก้ปัญหาเนี่ยเมื่อต้องใช้ความคิดต้องใช้ดุลพินิจเนี่ย วิธีการจะไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วหัวหน้างานในยุค อุตสาหกรรมเดิมๆคือ Command and Control ก็จะหงุดหงิด เพราะอยากให้เขาทำแบบ ที่เราเคยทำสำเร็จมาแล้วนะแต่ knowledge worker เราต้องการให้เขาใช้ความคิด โดยแผนที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเวลาให้แผนที่ท่านต้องระลึกเรื่องนี้เสมอนะครับ เดวิดร็อกบอกว่าเวลาลูกน้องวิ่งมาปรึกษาเรา เราคิดมากเลยนะว่าจะแก้ไขยังไง ใช้พลังความคิดเยอะแล้วก็บอกเขาไป ปรากฏว่าเขาไม่ทำตาม คนที่เครียดที่สุดคือใครฮะ เรา นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะตรงนี้หัวใจสำคัญคือเวลาเราบอกคนอื่นในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ สมองสองชิ้นไม่เหมือนกันวิธีของเราอาจจะไม่ work สำหรับเขา ข้อที่2เลยเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ย knowledge worker เนี่ยมีความมั่นใจในตัวเอง เราทุกคนเนี่ยเวลานายบอกทำ1 2 3 4เราอาจจะทำ1 2 5 6ใช่ไหมครับเพราะว่าเราคิดว่าวิธีนี้มัน work สำหรับเรานะ เราทุกคนมีความมั่นใจพอที่จะคิดเองได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ใครที่เคยทานยา ไม่ตรงตาม ใบสั่งมั้งเช่นเขาให้กินก่อนอาหารเราไปกินระหว่างอาหารหรือไปกินหลังอาหารเขาให้กินหลังอาหารเราไปกินก่อนระหว่างบอกไม่เป็นไรหรอกนะมันโอเค นะครับแล้วก็กินแล้วมันก็โอเคจริงๆคือไม่ได้ เสียชีวิตไปยังดำเนินชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะ ถามว่าใครเคยทำอย่างนั้นบ้างครับผมเองเนี่ยหนึ่งแล้วถ้าใครเป็นพวกแบบผม เวลาหมอสั่งยามาเรารู้เอ้ยเราอาจจะไม่ทำตาม instruction นั้นเพราะเราคิดว่าเอ้ย โอเค น่าจะ work ถูกไหมครับ เราเคยถามตัวเองไหมผมก็ถามตัวเองเอ๊ะ แล้วเรารู้ดีกว่าหมอยังไง ใช่ไหมฮะ พอมานั่งนึกเพราะเรา ก็คิดว่าเราก็มีภูมิพอสมควรพอจะเข้าใจว่ายาแก้ปวดหัวถ้ากินตอนนี้มันคงไม่ตายหรอกอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เรารู้ทั้งที่รู้กับเรื่องของเราเองนะ หลายครั้งเรายังไม่ทำตามเลย ใช่ไหมครับแล้วลองนึกภาพดูที่ว่าเวลาเราสั่งงานลูกน้องแล้วลูกน้องไม่ถนัดที่จะไปทำตามแบบของเราเนี่ย โอกาสที่เขาจะทำตามเราก็จะมีน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะความมั่นใจของ knowledge worker เนี่ยนะครับ ในนี้ใครมีผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องจบปริญญาโทบ้างครับช่วยกันหน่อยยกมือ ท่านเข้าใจใช่ไหมครับว่าคนจบปริญญาโทเนี่ยเวลาเราสั่งกับเวลาเราถามความเห็นเนี่ยจะมีปฏิกิริยาแตกต่างกันใช่ไหมเพราะเขาก็มีความรู้มีความอยากจะใช้ความรู้ของตัวเองนะ นั้น การบอกและสั่งเนี่ยถึงจะไม่ค่อย work นะครับ ประเด็นที่3ย้อนกลับมาเนี่ยนะฮะการใช้คำถามเนี่ยมันช่วยให้คน เกิดการเรียนรู้ที่ดีแล้วเนี่ยมันยังช่วยกระตุ้นจูงใจอีกด้วยนะครับ เดวิดร็อกเขาทำการสำรวจโดยการ โค้ชให้คนเข้าเครื่องสแกนสมองแล้วมอนิเตอร์สมองนะครับก็คือมีการทดลองว่าให้คนเข้าไปในเครื่องสแกนสมองแล้วก็โค้ชระหว่างนั้นโต้ตอบทางไมค์แล้วสังเกตปฏิกิริยาของสมองนะครับ เขาพบว่าในช่วงที่คนกำลังอยู่ภายใต้เครื่องสแกนตั้งคำถามให้เขาโค้ชเนี่ยนะครับ สมองจะสร้างคลื่นแกมมาออกมาอย่างเข้มข้น ถ้าเขาคิดเองนะ ยกตัวอย่างเช่น คุณเกรียงศักดิ์สมมุติลูกค้ามาสองคนต่อว่าเหตุการณ์แบบนี้คุณจะแก้ยังไง เขาคิด คิดนะครับ พอได้คำตอบเขาจะเกิด คลื่นแกมมาแล้วก็เกิดอาการที่เรียกว่า Eureka moment Eureka moment คืออะคิมิดิส จำได้ไหมครับตอนเรียนเด็กๆ คิดสูตรสูตรหนึ่งนะแล้วก็ปิ๊งดีใจ วิ่งออกมาอาบน้ำอยู่วิ่งออกมาไม่ใส่เสื้อผ้ากลางถนนแล้วตะโกนว่า Eureka ฉันพบแล้ว นะครับนี่คือ Eureka moment พวกเราทุกคนในห้องนี้เคยผ่าน Eureka moment ใช่ไหมครับ เจอโจทย์คิด เฮ้ย ฉันนึกออกแล้ว นั่นคือ Eureka moment นะครับ แล้วเขาบอกว่าเวลาที่คนเรา คิดขบหาทางแก้ปัญหาตัวเองออก Eureka moment เนี่ยนะครับ คลื่นแกมมาเนี่ยจะทำให้มี engagement หรือความสุขในการทำงานเนี่ยสูงขึ้น ฉันรู้แล้วฉันไปทำความเป็นเจ้าของอยู่กับเขาเอง นะ นั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ สรุปง่ายๆว่าการใช้คำถามในการ กระตุ้นให้คนคิดหาคำตอบด้วยตัวเองเนี่ยมีประโยชน์คือ สมองเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข้อที่ 2 คือว่า knowledge worker ต้องการคิดเองเขามีความมั่นใจมีวุฒิภาวะสูงขึ้นนะครับ แล้วไอ้ gamma moment เนี่ยมันทำให้เขากระตือรือร้น อยากจะเป็นเจ้าของแนวทางการแก้ปัญหานั้น คราวนี้ผมมีตัวอย่าง